มาเฮดเฟอร์กินตอนเศร้านีโครงไก่อันนี้หัวไชเคเ่าแซบเลยนี่เฟอร์กับข้าเปียนี่ต้องขาดกลเคือดองแตงเดองอนู่งก็ได้แซบเท่ากันเฟอร์น้ำซุปซิโครงไก่แต่ใส่ซีนิัวงว ก็บายดีปีใหม่สุภุสุคนเดอร์วันนี้ก็เป็เี่นมืออนวันที่สามสิบเอ็ดเปลี่นมือที่ว่าส่งท้ายปีเก่าตอนทับปีใหม่เนาะวันนี้แอน,นปตุย้ยเราสิเหตุนแอนเฟื่อกินตอนเช้าตอนแรงให้ยังกินประตูอีเจ้าเอาเนี่ยบาร์บีคิวอ่ะหอยซื่อสิ้นซื่อสิ้นแอนงวกับสิ้นหมูว่าสีเฮตุนแอน,น ปิบะหมีอันบะมี่ิ้นจุ่มว่ะเห็ดิ้นจุม่มเออิ้นดาดฮะนะละกันเห็ดปิ้งจีนหน่อยหนึ่งสิบุสิบสุยิมอันสิบอยิมดาดตอนเลยกินปิ้งจีนเด็ดตุ้เราไปอันตลาดมาไปตลาดมาเห็ดเฟอกินตอนเศ้า โอ้ยเด็กน้อยอีหยังเด็กน้อยคนแดงันนี่ไปมาตัวนี้มน,นมั่นมักลินนํำซื้อเด็กน้อยชื่อเด็กน้อยอืมไอบิวหันไปอันฮงเฮียนเมื่อแหล่เมื่อแรงสิไปนหับ วันนี้ไอเบวไปมิ่เฮียนสิ่ไปร่างพักให้เหรานัางพักกับกลิ่นเฟอ ตักเซ่ถ้วยกะเซ่ถ้วยแล้วกันมาลงเซ่หมอ้อเลยเนาะอย่างดีเลยเชเอใ<อ>ส่อย่างแน่มีขน้นมมีเป็นน,น้ำตาลเสืออิ่วเสืออิ่วดำหน่อยหนึ่งให้มีสีสันแล้วก็เสืออิ่วขาวมีจงห่ มีเนื้อหมมีโครงไก่มีโครงไก่มีห่าหอมป้อมมีเนื้กอกอหัวเซาเท้าหอวพักบัวพักเทียมถูกใจมีซาบันหอมกลมๆเสยบอร่อยนัวกินได้ทุกคน เช็มบ่ได้บ่เดี๋ยวมันตูดขึ้นมาน้ำสุกไก่สีโครงไก่สีโครงไก่นี่เข้าวไข่โลหนึ่งโลหนึ่งเสาห้าพันเกี่ยวใบแล้วพัก เดี๋ยวจะไปเก็บหอมราพกันหอมราบอยู่หนาบ้านเส้นเฟอร์เส้นเฟอร์สีใครวะเส้นเฟอร์ตลาดสีใครเนาะมันจะมีลายเส้นเฟอร์เก็บหอมราพหอมราบอยู่นาบ้านเปลี่ยนงามงามหมดน้ำถุงเมื่อเดย์อะไร่วนนี้ก็เลยงาม คมลับ าในหนึ่งลูกซีนลูกซีนเนึ่งหนึ่งข่าวเบิ้งในนมน,นี่ขาดไปได้กินเฟื่องเล้ข้าเปียนี่ต้องขาดปลเคอรอโดแดงโดง่งหยุดไปได้แซบ่บเข้ากันโด่งมือวานนี้วานนี้ตอนแรง แล้วพอดีอ่ะข้าวกันกินแล้วเฟอือตั้งน้ำซุปใสแล้วก็บับไปกินไปกินเฟรืรอนน้ำกันเด้อทุกคน เหมือนน้ำสุปเอาอเกี่ยกวยกนี่มองมันังเฝอบก็แล้วๆอ้ว,วอันนี้หัวส่เท้าแซ่บเลยนี่เอือซีนัวเอือน้ำสุปสิโครงไก่เตะใส่ซีนัวลูกซีนแล้วก็มีถั่วงอกใส่ถั่วงอกอยู่ลมนี่แล้วก็บเรียนเอามามา,มา กินเปิดน้องกันสบายดีปีใหม่เดอ้อสุกคนสบายดีปีใหม่โชคดีปีใหมท่ทุกคนเด้อทุกคนลํำรวยลํำรวยโชคดีปีใหม่มามากินเปิ่อันนี้นะ ฝืน้ำซุปซิคโคงไก่แต่ใส่ซีนงัวตามด้วยลูกซีนหมูอีกซีนงัวซีนหม,นมูอันนี้จะเปลี่ยนเส้นฝือตลาดสี่ใคอร่อยอร่อยมันมันจะบอลออนไลน์นะครกับโบโบเหนียวลายพอดีพอดี พอเรื่องเส้นเฟอร์นี่มันมีหลายชนิดมันมีนี้หลายคนเห็ดโอ้ผลได้ปุ้งอย่างไรได้หนิใส่แต่หมวกเห็ดมันจะมีแนนอนแอนเฟอร์เสียงข่วงแล้วก็เฟอร์ลาวธรรมดาเฟอร์เสียงข่วงจะบริเวณลวกอะเส้นตักน้ำใส่เลยมันอ่อน เตก็เรียบอ่ะมันได้มันได้หว่ะมันได้ใส่ต้าเรียบด้มีหลายเบฝืนนะเ,เบฝืนเตาเลียบฝืนถืไข่รเจลาบ้านเขาจะเห็นกินเืนอย่นี่ต้องกินคู่กับอันมะเขือดองน่ยมันจะมีรสชาต ส้มหน่อยหนึ่งแล้วก็ได้ยำกบกบกบนะเข้ากันเลย้ำแบบงูก็มีแมงก็มีดสวยจิ่จำได้เจ้าพี่จี้ยำแบบบ่มันกจะกินเฟรไว้ซี่ลวกหม้อหลังบ้านยาไปบอกเราปเนาะ

đi yếm mà tưới thêm xay nữa một khay, lại mình, đó. อ,อันนี้มะเขือดองเอาจ้ำกินกับอันเจีสุกี้นี่ใครกินบุปผิ้นแล้วเข้ากันได้กินบุปผิ้นยังไมไปโบ <c oughs> <c oughs> จะมาซิมเฟอร์แล้วนะไม่กินเฟอร์แล้วเขาจะโป๊วโป๊อย่างเลยเขาจะกินน้ำมันแบบสุดๆนะะเขาจะโป๊วโปงเลย โมยาถเถอะเราเสดอดอกมีมะฮองดองพร้อมหฮองมาแตงแค่รอดแช่มะฮองดอง เมื่อไดนในหายออกไปเลยที่สอง

มีลมเมื่อไรยังนีขึนขขข้นชินหนาวเลยหมดเดี๋ยวข้าวดอกข้าวดาวอุ้มเราไปข้าวมีตูกนก่อนจนเราทำมองนเก่งใช่เราดุนตีนเนี่ยครับอืมไม่มาเปิดตอนเช้าประตูเองน้ำพาน้ำพานกำลัง,ง,งนอนเซบเชียมันเปิดดใส่บอกห่วยต้องแค้มกิน สาวีเห้าโมงเช้าแล้วเปิดห้าโมงครึ่งเนี่ยมันโคร้าน,นอืมไปยุ่งง่วงน้ำแล้วเปิดอ่อเพลงคนกำลังนอนเวรโม่บ้านยังเงียบประตูเงินจิบหลังเสีย คลิปนี้บเองก็ขอตัวลาไปก่อนเดอ้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีปีใหม่เดอ้อสุกคุคนบ๊ายบาย